สวัสดีครับ ผมธนัญชัยจากบริษัท VGENZ ครับ วันนี้ผมขอเสนอโครงการ OPTIX ระบบจัดเส้นทางงานขายและขนส่งอัจฉริยะ ที่จะมาพลิกโฉมโลจิสติกส์ไทยครับ สำหรับบริษัท VGENZ เราคือ Tech Company ที่เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์บริหารธุรกิจกว่า สิบห้า ปี เราเริ่มจากการวางระบบ อี อาร์ พี ในองค์กร จนมาเป็นผู้นำด้านซอฟต์แวร์โลจิสติกส์ในปัจจุบัน และล่าสุดเราได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นเครื่องยืนยันคุณภาพการทำงานครับ ความสำเร็จของเรามาจากซอฟต์แวร์เรือธงที่ชื่อว่า วี เอ็ม เอส Van Sales นี่คือซอฟต์แวร์จัดการงานขายบนมือถือ ที่ช่วยให้หน่วยรถขายกว่า สองพัน คันในปัจจุบันทำงานได้อย่างราบรื่นครับ จุดเด่นของระบบคือ หนึ่ง สามารถทำงานได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ สอง รองรับ ห้า ภาษา และ สาม มีฟังก์ชันที่พัฒนาเฉพาะธุรกิจ ซึ่งระบบ วี เอ็ม เอส นี้เองครับ คือแหล่งผลิต Big Data คุณภาพสูงที่จะทำให้เรามาต่อยอดในโครงการนี้กันครับ จากการพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่องทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า สามร้อย บริษัท เช่น ไอศครีมวอล ข้าวแสนดี เอฟ เอฟ และอีกมากมายครับ สร้างรายได้เติบโต เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาครับ แม้ว่าเราจะมีระบบขายที่ดี แต่เรากลับพบว่าระบบจัดเส้นทางยังเป็นจุดอ่อนครับ ภาพเส้นทางที่มีความยุ่งเหยิง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอ็ม อี ยังวางแผนด้วยความรู้สึกอยู่ครับ ทำให้เกิดต้นทุนแฝงมหาศาล และค่าน้ำมัน ทั้งค่าน้ำมันและค่าเสียเวลาต่างๆ ทางออกคือ OPTIX ครับ เราจะเปลี่ยนการทำงานแบบเดิม สู่ระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยวางแผนเส้นทางอัตโนมัติ คำนวณเวลาได้อย่างถูกต้อง และ Optimize Route Optimize รถ ให้ใช้งานอย่างคุ้มค่าที่สุด เป้าหมายก็คือเพื่อลดต้นทุนค่าขนส่ง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการขอทุนในโครงการนี้มี สอง วัตถุประสงค์ด้วยกันคือ หนึ่ง สร้าง เอ ไอ Engine ที่ฉลาดขึ้น รู้จักใช้ Data เชิงลึกของลูกค้า และ สอง ใช้ในการขยายตลาด เพื่อการเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ ตารางนี้คือความแตกต่างอย่างชัดเจนของเราครับ ถ้าเทียบกับ Google Map หรือว่า Enterprise Software ต่างชาติ OPTIX มีความฉลาดแบบ เอ ไอ ที่รู้บริบทงานขายจริง ในราคาที่ เอส เอ็ม อี ไทยจับต้องได้ครับ การทำงานของ OPTIX เริ่มจากการนำข้อมูลการขาย ข้อมูลลูกค้า นะครับ มาส่งให้ เอ ไอ ประมวลผลเพื่อจัดเส้นทาง ทำนายเวลา ผลลัพธ์ที่ได้คือเส้นทางที่คุ้มค่าที่สุด และที่สำคัญ ระบบของเรายังมี Feedback Loop ที่จะส่งข้อมูลกลับมาให้ เอ ไอ เรียนรู้เพื่อให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ในทางการตลาด OPTIX ถือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่า Blue Ocean เพราะว่าเรามีฟีเจอร์ระดับ Enterprise แต่ทำราคาให้เข้าถึงง่ายแบบแอปทั่วไป เราจึงเป็นคำตอบสำหรับ เอส เอ็ม อี และ Startup ที่ต้องการของดีในราคาที่คุ้มค่าครับ ในแง่ของ Market Size กลุ่มรถขนส่งเพื่อการพาณิชย์ในประเทศไทย จดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่ง ล้านคัน คิดเป็นมูลค่าการตลาดอยู่ที่ เก้าพัน ล้านบาท ตลาดที่พร้อมที่จะให้บริการอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองแสน คัน เป็นมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท เป้าหมาย ห้า ปีของเรา เรามองส่วนแบ่งการตลาดที่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ หกพัน คัน คิดเป็นมูลค่า ห้าสิบสี่ ล้านบาทครับ แต่สำหรับในปีแรก เราเน้นกลยุทธ์ Low Risk High Success ก็คือเราจะเจาะฐานลูกค้าเก่าของ วี เอ็ม เอส เราที่มีอยู่แล้ว สามร้อย ราย ในธุรกิจ เอฟ เอ็ม ซี จี โรงงานน้ำแข็ง แล้วก็โรงบรรจุแก๊สครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความเชื่อใจ มี Data พร้อมอยู่แล้ว สามารถเริ่มใช้งานได้เลยทันที ทำให้เราแทบจะไม่ต้องเสียค่าการตลาดในการหาลูกค้าใหม่เลยครับ สำหรับโมเดลการขายของเราเป็น Software as a Service ทำให้ลูกค้าไม่ต้องลงทุนค่าเซิร์ฟเวอร์ และไม่ต้องดูแลให้ยุ่งยากนะครับ เรามีแพ็กเกจให้ทดลองใช้ฟรีจนมั่นใจ ส่วนแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แล้วก็แพ็กเกจที่สำคัญที่ทำเงินกับเราก็คือรุ่น Professional เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งจะมาพร้อมกับ เอ ไอ เต็มรูปแบบ แน่นอนคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับต้นทุนที่เขาลดได้ครับ จากแพ็กเกจที่เราเตรียมไว้ เรามีเป้าหมายปีแรกที่ หนึ่ง มีรถใช้งาน หนึ่งพันสองร้อย คัน และมีบริษัทลูกค้าใช้งาน สามสิบ บริษัท และก็สามารถช่วยลดต้นทุนค่าขนส่งให้กับลูกค้า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในงบประมาณที่เราขอทุนในครั้งนี้นะครับ เราจะนำมาพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นหลักคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเราจะใช้ในการทดสอบระบบและการตลาดครับ ในแง่ของการตลาดนะครับ เราแบ่งสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นออนไลน์นะครับเพื่อดึงดูด เอส เอ็ม อี ในวงกว้าง แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นออฟไลน์ครับ เพื่อเจาะลูกค้ารายใหญ่ โดยใช้กลยุทธ์ไม้ตายคือการนำ Case Study ความสำเร็จจากช่วงทดสอบ มายิงโฆษณาเพื่อปิดการขายครับ ในมุมของการลงทุนนะครับ โปรเจกต์นี้มีความน่าสนใจ เพราะว่าเราคาดหมายว่าเราจะมีรายได้เติบโต ห้า เท่าจาก สิบ ล้านบาทเป็น ห้าสิบสี่ ล้านบาทภายใน ห้า ปี ระยะเวลาในการคืนทุนเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง ปี สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจเราครับ และทำไมต้องให้ทุนกับ OPTIX เพราะว่าเงินลงทุน สอง ล้านบาทในวันนี้ ภายใน ห้า ปี เราจะสร้าง Impact ทางเศรษฐกิจกว่า สองร้อย ล้านบาท จากการช่วยลดการใช้น้ำมัน และก็เพิ่มขีดความสามารถให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยครับ ความสำเร็จนี้ขับเคลื่อนโดยทีมงานมืออาชีพ นำโดยผม และผู้บริหารที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี พร้อมมาตรฐาน ซี เอ็ม เอ็ม ไอ ไอ เอส โอ รวมถึง partner ที่แข็งแกร่งอย่าง เอ ไอ เอส เอ ดับเบิลยู เอส และอื่นๆครับ สุดท้ายนี้ทำไมต้อง OPTIX เพราะว่าเรามีความพร้อม สาม ด้านครับ หนึ่ง Ready Base เรามีลูกค้า สามร้อย รายที่รอใช้งานระบบอยู่ สอง Ready Tech เราต่อยอดจาก วี เอ็ม เอส ที่พิสูจน์มาแล้ว สาม Ready Team เรามีทีมพัฒนาที่เชี่ยวชาญและมีมาตรฐานครับ เราขอโอกาสจาก TED Fund สนับสนุนเงินทุน สอง ล้านบาท เพื่อให้เราสามารถสร้าง เอ ไอ Infrastructure ที่จะยกระดับโลจิสติกส์ไทยให้ยั่งยืน ขอบคุณครับ